สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Good Piercing Shop ครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเข็มเจาะนะครับ ว่าเข็มแต่ละเข็มใช้เจาะอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากเข็มที่หนึ่งครับ เข็ม ศูนย์จุดแปด มิลครับ ศูนย์จุดแปด มิลจะใช้เจาะพวกต่างหูครับ เจาะสำหรับใส่ต่างหูครับ ก้านเล็กๆ ก้าน ศูนย์จุดแปด ต่างหูสแตนเลส ต่างหูเงินแท้ ต่างหูพลาสติกครับ จะใช้เข็ม ศูนย์จุดแปด เจาะนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเข็ม หนึ่ง มิลครับ เข็ม หนึ่ง มิลแบบนี้จะใช้เจาะใส่พวกห่วงครับ เจาะใส่ห่วง ห่วงสแตนเลส ห่วงเงินอะไรพวกนี้ครับ จะใช้เข็ม หนึ่ง มิลเจาะเนาะ สำหรับเจาะใส่ห่วงครับ ต่อไปจะเป็นเข็ม หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง นี่เจาะได้หลายอย่างเลยครับ เจาะหู ใส่จิว เจาะคิ้ว เจาะหัวนม เจาะนิ้ว จะใช้เข็ม หนึ่งจุดสอง นะครับ พวกนี้จะเจาะได้หลายอย่าง จะเป็นเข็มที่ใช้เยอะที่สุดครับ หนึ่งจุดสอง เนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเข็ม หนึ่งจุดสี่ ครับ เข็ม หนึ่งจุดสี่ มิลจะใช้เจาะพวกสนสะพายครับ เจาะสนสะพาย เจาะ เจาะหูตำแหน่ง อ่า ตำแหน่งพวกล้อ ใช้เจาะปากอะไรเงี้ยครับ เจาะตำแหน่งที่ใช้เป็นจิว หนึ่งจุดสอง ครับ ที่ให้มันสามารถเสียบก้นเข็มได้เนาะ เจาะได้หลายอย่างเหมือนกันครับ อันนี้เข็ม หนึ่งจุดสี่ ครับ ต่อไปเข็ม หนึ่งจุดหก ครับ เข็ม หนึ่งจุดหก อ่า อย่างแรกเลยจะใช้เจาะสายดือครับ ส่วนมากเจาะสายดือจะใช้พวกเข็ม หนึ่งจุดหก แบบนี้นะครับ เจาะสายดือ เจาะ อ่า เจาะแก้มอะไรพวกเนี้ยครับ ใช้ หนึ่งจุดหก เนาะ ต่อไปจะเป็นเข็ม หนึ่งจุดแปด ครับ เข็ม หนึ่งจุดแปด จะใช้เจาะลิ้นครับ หนึ่งจุดแปด จะใช้เจาะลิ้น เจาะแก้มสำหรับก้านใหญ่เนาะ เจาะลิ้น เจาะแก้มอะไรพวกเนี้ยครับ จะใช้เข็ม หนึ่งจุดแปด ครับ การเจาะแต่ละอย่างใช้เข็มไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของจิวและก็วิธีการเจาะครับ ถ้าอยากเจาะไม่เจ็บหน่อยก็จะเป็นเข็ม ศูนย์จุดแปด ครับ แบบนี้จะเจ็บน้อยครับ เจาะต่างหูใส่ต่างหูธรรมดาครับ ใช้เข็ม หนึ่งจุดแปด เนาะ เจ็บสุดก็จะเป็น หนึ่งจุด เอ้ย ศูนย์จุดแปด ครับ เจ็บสุดจะเป็น หนึ่งจุดแปด ครับ นี่ขนาดจะไม่เท่ากัน อันนี้เล็กสุดครับ อันนี้ลองมา ต่อไปก็ หนึ่งจุดสอ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดแปด ครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องเข็มนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาบอกใหม่นะครับ